ทุกคนวันนี้ได้ฤกษ์ดีแล้วนะคะ ที่อิงจะได้มานวดหน้าตัวเองให้ทุกคนได้แลกันเพราะว่ามี FC แล้วก็มีพี่ๆนะคะ ที่แบบว่าทักเข้ามาว่าน้องอิงเมื่อใดอีทำคลิปนวดหน้าตัวเองให้พี่แลมั่งนะคะ เดี๋ยววันนี้โอเค มานวดกันเลย ไม่ใช่ใช้เวลานานนี้ แต่ว่าขั้นตอนของการนวดนี่ก็คือหลังจากที่เราคลีนหน้าแล้วนะ นี่ก็คืออิงอาบน้ำมาได้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะคะแล้วก็หน้านี่ก็คือทำ cleanser แบบแห้งใช่ไหมแล้วก็ cleanser แบบเปียกนะคะเรียบร้อยมา ต่อไปนะคะ เราก็จะมา อ๋อทุกคนอย่าลืมเช็ดโทนเนอร์ด้วยเนาะเพราะว่ามันจะได้แบบว่าหน้าเราจะได้สะอาดนะทุกคน ซึ่งที่นี่นี่นะคะ ตัวที่อิงใช้ก็จะเป็นตัวนี้ ก็กดลงไปนะคะ ประมาณครึ่งกดพอ ทุกคน warm ครีมก่อนเนาะนี่คือท่า warm ครีมที่อิงไปเรียนมาจากชีวาส้ม <laughs> นะคะ อันนี้คือท่า warm ครีมนะสวยๆ ปกติที่เราจะพันนี่ใช่ไหมทุกคนไม่ เราต้องมีท่านะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็โปะแบบนี้เลยค่ะ โปะหน้าแบบนี้คุณใช่ไหมใครเรียนชีวาส้มมาจะต้องเจอท่านี้แน่นอนนะคะ ทีนี้ก็คือการ ละเลงครีมให้ทั่วนะคะ ทุกคน แต่ถ้าใครที่แบบว่าอยากอาบน้ำรอบสองก็ทาไปที่คอด้วยก็ได้นะ แต่ว่าอิงก็คือว่า <laughs> ข้อแค่หน้าก่อนนะข้อแค่หน้าก่อนโอเคปันนี้เลยค่ะทุกคนทาแรงนะให้เรานวดเนี่ยจากหลามขึ้นบนนะทุกคนนะโอเค แล้วก็นวดออกโอเคไหมนะไม่ยากเลยมาแหลกพร้อมกันตอนแรกเรากดจุดก่อน นี่นะคะ ว้ายจุดนี้แต่เมื่อนี้รับเลยชัด นะคะรูด นี่แค่กดจุดก็เคลิ้มแล้วทุกคนโอเคต่อไปนะคะมาเริ่มทาแรกนะ นี่อิงจะเริ่มจากมือขวา ทุกคน มือซ้ายทาไปแบบนี้ นะคะ นวดเก็บเนี่ยงนิด สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปมุมปากทุกคน หนึ่ง ทุกคนหน้าอิงแบบนี้ถ้าเห็นในจอกเนาะ คือน่าจะแบบอมชมพูเลยอะ รู้สึกดีมากเลยผมว่าคือจับหน้าแล้วเลือดมันไหลเวียนดีมากเลย <laughs> สี่ ห้าทุกคนสังเกตนะอิงจะใช้หน้านิ้วตรงนี้ นะคะลูบไปที่หน้าหูต่อไปจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามร่องน้ำหมากตรงนี้นะทุกคนวันก่อนน้ำฟ้ามันถามอิงว่าป้ามีร่องน้ำหมากป้าแกวะมันดูได้ปื้อแล้วว่าแกมันคือแบบนี้อ่ะ เลยมันตามันร้ายเด็กมันร้ายหนึ่ง สอง คนดูหน้าต้องแบบว่า คือมันแบบมีความอมชมพูทุกคน สาม สี่ ห้าทุกคน ต่อไป อ่ะ ใต้ดวงตาหน้าแก้มนะเขาเรียกหนึ่ง สอง สามนี่ทุกคนนั่งนวดไปพอมิงได้นะ สี่ เอาแต่อีกมาประมาณ10 นาทีห้า นะคะแล้วก็จุดนี่หางตาค่ะทุกคน หนึ่ง สอง นี่อิงจะลงน้ำหนักนะ สามแต่อิงจะไม่แบบไวนะอิงจะค่อยๆสไลด์ไปแบบนี้สี่ ห้าต่อไปหางคิ้วค่ะทุกคนยกค่ะยก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต่อไปทุกคนหัวคิ้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคมาอีกข้างหนึ่งทุกคนทุกคนดูได้หัวผิวอิงแบบนี่พอหลังจากหนวดนะเราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีความเรียบเนียนขึ้น หนึ่ง ไปต่อทุกคน สอง สามจะได้เก็บสถิติว่ามันใช้เวลากี่นาทีนะทุกคนนะ สี่ ห้า ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ คือมันมีความหน้าแบบอมชมพูมากเลยในจ็อกอะ ห้า ตรงไหนต่อนี่ลองนี่ หนึ่งถ้าเรานวดข้างไหนก็คือให้เราลงมือข้างนั่นก่อนแล้วเอามืออีกข้างหนึ่งตามนะทุกคนนะสอง สาม สี่ มันจะอุ่นๆหน้านะทุกคนห้า อุ่นๆหน้าเนี่ยคือเลือดเราแบบไหลเวียนดีทุกคนแหละหน้าอิงแต่มันคือแบบเนี้ย นะคะต่อไป หนึ่ง สอง ให้บายทุกคนมาสาม สี่ ห้าต่อไปจุดหางตาค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ หนวดแบบแนวเฉียงนะทุกคนห้าต่อไปหางคิ้วทุกคนยกขึ้นหนึ่ง เอาไหมหนึ่ง สอง สาม ให้ตามันปลิ้นขึ้นมานี่นะสี่ ห้า ต่อไปหัวคิ้วทุกคนหนึ่ง สอง สามเอาไม่ถึง10 นาทีทุกคนวะ สี่ห้า แล้วก็หน้าผากทุกคนหน้าผาก นี่นะคะ เราดึงขึ้นมาเลยค่ะทุกคน ทุกคนชอบมีปัญหาแบบพวกริ้วรอยหน้าผากใช่ไหมมันสามารถเราแก้ไขได้นะทุกคนเราแบบ ก็ช่วยตัวเองในการแบบเนี่ยช่วยคลีมันนะทุกคน เนี่ยทุกคน เราก็แบบว่า คนมันดีมากเลยทุกคน เราก็เอาหน้าออก ทุกคนมันดีมากเลยนี่ตั้งทุกคนก็ลงมาที่คอนะเนี่ยคอเองอะอิงต้องมาแก้ปัญหาเรื่องคอนี่แหละจะต้องหนวดให้เหมือนกับหนวดนา คอเราจะได้แบบว่าไส้เกลียง นะทุกคน นี่นะนี่เป็นการหนวดหน้านะคะเดี๋ยวอิงจะ ยิกแบบนี้นะคะเผื่อเดี๋ยวต่อเดี๋ยวอันเดี๋ยว หลังจากที่เราเช็ดมากแล้วเดี๋ยวเราจะไปลงบำรุง อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะของการเขาเรียกว่าเป็นเทคนิค หยิกกระตุ้นแบบชักเรัวๆนะคะ เพื่อกระตุ้นให้มันเหมือนกับว่าเกิดการบาดเจ็บอะค่ะผิวเรานะพอมันเกิดการบาดเจ็บนะมันจะมีความเด้งดึงในการแบบสร้างคอลลาเจนขึ้นมานี่นะคะ อ่ะโอเค ทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่ก็คือแบบนวดง่ายๆเลยทุกคนไปนวดได้เลยถ้าถามว่านวดตอนไหนดีที่สุดก็คือตอนที่เราอยากนวดไม่ใช่ก็คืออิงน่าจะให้ความสำคัญกับการแบบ ฟื้นฟูนะคะอิงจะใช้ตรงนี้เป็นเรื่องของการ relax เนาะก็คือหลังจากที่เรากลับมาจากทำงานหัวค่ำก่อนนอนก็ได้นะทุกคนนะแต่ว่าถ้าทุกคนแบบมีเวลาตอนไหนทุกคนสามารถทำได้เลยนะคะถ้าว่าทำได้บ่อยแค่ไหนก็คือเราทำได้ทุกวันนะเพราะว่านี่มันคือเป็นการแบบเหมือนว่าวอร์มร่างกายออกกำลังกายหน้าให้หน้าเรามีความแบบว่าเลือดลมไหลเวียนนะทุกคนเนาะนะคะมันก็จะดีกับผิวหน้าของเราเองเลยนะทุกคนนะโอเคแค่นี้นะบ๊ายบาย